อ๋อฮะ ชอบกันนักนี่ เปิดสกอร์น่ะ
Yeah แบบนี้ต้องบรรยายความรู้สึก เปิดสกอร์ส้มมาตั้งหลายพันใบหินมโนแสงมืดเลเจนก็แล้วไงถลุงเพชรเปิดแพ็คหน้ามืดกันเข้าไปแล้วเมื่อไหร่ห้าดาวมันจะผ่าสักทีเปิดมาตั้งนานไม่เคยได้ตัวดีดีก็ทำคลิปเปิดสกอร์เปิดกันก็เป็นปีมีตั้งหลายตอนต่อกันแทบเป็นซีรี่ย์มีความหวังริบหรี่รอคอยให้มันมาความเชื่อมากมายเราก็ใส่เต็มประดาทั้งหมุนจอย้ายแท่นแม้แต่กระโดดตีลังกาเอามันทุกทางหวังแค่ให้มีฟ้าผ่าฉีกแข้งฉีกขาเพื่อได้หาดาวมาเชยชมแต่พอฟ้าผ่าก็เจอเหตุสุดระทมทั้งเก้าหางอาหวยเหมือนขนกันมาทั้งกลมเมจิกไนท์นินจะได้มาถ้าเป็นลมเหมือนโดนลงอาคมให้เกิดเป็นคนสายซวยไอเรื่องของดวงมันไม่เกี่ยวกับความรวยเติมเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ผ่ามาก็ระทวยบางทีเปิดใบเดียวได้ห้าดาวเหมือนถูกหวยกูนี่สายซวยไม่เคยได้เป็นของเราบางทียังไม่เปิดก็รู้ผลไม่ต้องเดามีสติอยู่กับตัวอย่าให้โดนมอมเมาถลุงเพชรจนหมดเราก็เดินตัวเบาโดนเข้าเต็มเป่าความทุอัดชัดเลย Yeah โดนไป สามพันแปดร้อย เพชร จี จี